ครับเป็ดไก่บ่ได้มีแต่เท่านั้นนี่ครับ นี่ครับ ฟักไข่อยู่นี่ก็มี นะครับ พวกนี้บ่ทันได้ไปคอกใหม่ครับยังอยู่คอกเก่าอยู่ นะครับ เลี้ยงไว้ในตู้กับเขานี่แหละครับ ไก่สงสัยสิออกลูกบ่ครับนี่ นะครับ เลี้ยงไว้ในตู้กับเขาอีหลีนะครับนี่นี่ <laughs> ปฏิว่าบ่แม่น เลี้ยงไว้ในตู้กับเขาอีหลีครับออกลูกแล้วคือครับนี่ส่งท้ายปีเก่าอีหลีละมื้อนี่ สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกสามนี่ เบิ่งนะลูกเบิ่งนะเบิ่งแน่ได้ยินเสียงไก่น้อยอยู่หั่น มีลูกบ่อุ้ยบ่เห็น ผู้ใดออกเนาะผู้ใดออกลูกเนาะโอ้ยอย่าตอดแม่เนาะ ลูกบ่ ยินเสียงไก่น้อยจิ๊บๆอยู่ เบิ่งแน่ อุ้ยนั่นมีลูกอีหลีครับนั่น นั่นครับนั่นนั่นห้องจิ๊บๆอยู่นั่น นะครับโอ้เกิดปีใหม่พอดีมือเข้าดาวนี่นะ ผู้นี้ได้ออกบ่เบิ่งกันนะเบิ่งแน่ลูกเบิ่ง ผู้นี้ท่านออกบ่ ใกล้ๆกันครับอืมตัวออกมาเรื่องนี่เนาะอู้ตัวนี้คือเย็นแท้ โอ้ยนั่นจะตอดไหมเนาะ เอานี่บวมหมอนมันไม่รู้เอาเอาเอา นะครับ นี่คือไก่เลี้ยงไก่ ไว้ในตู้ของเขาครับปิดไว้กัน ปิดไว้แล้วครับบัด นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ